สวัสดีครับ วันนี้จะพามา เที่ยวบ่อน้ำร้อนธารน้ำเย็น ที่ จังหวัดสงขลานะครับอำเภอเทพา ที่บ้านควนหมาก วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง สิงหา วันแม่ สิบสอง สิงหา สองห้าหกสี่ ครับ ไม่มีใครเลย สงสัย ช่วงนี้โควิดเลย อยู่กับบ้านหยุดเชื้อนะครับ แต่ก็ เราก็มาเที่ยวธรรมชาติกันได้ เพราะว่า คนไม่มีเลย นี่เป็นธารน้ำธรรมชาติ ส่วนบ่อน้ำร้อนก็อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราลองไปแช่น้ำร้อนดู ป้ายมีเช็คอิน ถึงแล้วนะครับ เดินบนก้อนหินด้วยความระมัดระวังนิดนึง โอเค ถึงจุดที่ เราจะแช่เท้ากันแล้ว โอ้ย ความร้อนน่าจะประมาณสัก สักหกสิบองศาได้นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แต่ก็ไม่ร้อนมาก มีฟองน้ำบุ๋ยบุ๋ย เป็น อะไรที่ ผ่อนคลายดีนะครับ เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่เงียบสงบ ก็ แช่เท้าไปน่าจะเป็น อะไรที่ รู้สึก สบาย ในยุคที่วุ่นวายได้ จากตรงนี้ห่างจากถนน หลวงก็ประมาณสัก สัก สองร้อยเมตรได้ครับ ข้างหน้า ได้ยินเสียงรถผ่าน โอเค แช่เท้า ก่อนหน้านี้ก็ผมแช่มาพอสมควรแล้ว เท้าเริ่มแดงแล้ว รู้สึก เดี๋ยวผมจะพาไปจนถึงทางเข้านะครับ โอเค เดินระมัดระวัง สำหรับคนที่อยู่สงขลาไม่น่าพลาดนะครับ ถ้าเกิดอยากจะมาเที่ยวแนวธรรมชาติ เพราะว่า มันใกล้ถนนหลวงมากเลย ไม่ต้องปีนเขาด้วย ช่วงนี้ หาแหล่งธรรมชาติ เพื่อผ่อนคลาย โอเค เราจะไปกันแล้วนะครับ น้ำตรงนี้ก็เย็น เย็นดี หลังจากแช่เท้าน้ำร้อนก็มาแช่น้ำเย็นต่อ ไป กลับกัน ในระหว่างทาง ก็มีการ สร้างสิ่งที่ปลูกสร้างไว้สำหรับการ ท่องเที่ยว เป็นระยะนะครับ แต่ก็อาจจะแบบ ไม่มีคนมันก็เลยมียากขึ้นบ้างปะปาย นิดหน่อย สงสัยช่วงนี้ ก็สถานการณ์โควิดอาจจะแบบ จะ คนท่องเที่ยวน้อยลง แต่ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ เพราะว่าผมเข้ามายังไม่มีไม่มีใครเลย โอเค มีป้ายทางเข้าที่เรามาจากเมื่อกี้ว่าธรรมชาติ บำบัด มีศาลานั่งพัก ชมวิว โอเคครับ แล้วเราก็จะเดินทาง กลับกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทางเข้าเองก็ น่าสนใจ มีการ ปรับปรุง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ ใช้ได้เลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นม้าหิน เรียงรายกันอยู่ เพื่อ ให้นักท่องเที่ยวได้ไปนั่งดื่ม รับประทานอาหาร ในระหว่าง ที่มาถึงแล้ว ตรงนี้นะครับ ห่างจาก อำเภอนาทวีประมาณ ยี่สิบ กิโล ห่างจากอำเภอจะนะก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลเหมือนกัน ถ้าใครผ่าน ระหว่างทางนี้ แล้วยังไม่แวะนี้ ต้องแวะแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยู่ไกลหน่อยก็ ลองมาเที่ยวดูได้ ตรงนี้เป็นสะพานไม้ ที่ข้ามไปอีกฝั่งได้ ก็น่าจะแข็งแรงดี เดี๋ยวผม โอ้ย มีผุด้วย ผมจะใช้ ความกล้าหาญในการพา ทุกคนไปบนสะพานนะครับ แต่มันคงแข็งแรงแหละ นี่ ถ้าใครมาเช็คอินก็ชิวๆตรงนี้ได้เลย น้ำตก วิถีชุมชนคนควนหมาก นี้เราไปบ่อน้ำร้อนฝั่งนู้น โอเค งั้นเดี๋ยวผม ไม่ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะ เพราะว่า มันก็เป็นม้าหินอ่อน แต่ตรงนี้วิวสวยมาก น้ำตกกับสะพาน ก็อยากให้มาเที่ยวกันใกล้ๆบ้านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เดินทางข้ามจังหวัดก็ไม่ได้แล้ว งั้นก็ เที่ยวแถวบ้าน Amazing Unseen กันดีกว่า เดินทางกัน ในระหว่างทางก็ มีน้ำตก เป็นสายยาวมาเลย ถ้าใครอยากจะ มาเพื่อแคมปิ้งตรงนี้ผมว่า มันก็โอเคเลยนะ แต่จะไม่ต้องค้างก็ได้ มาต้มกาแฟ นั่งคุยกัน เป็นจุด ที่นัดพบเพื่อนๆ นู่นทางขึ้น เดี๋ยวเราจะไปทางนู้น ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์คือขับเข้ามาได้จนถึงบ่อน้ำพุร้อนเมื่อสักครู่ได้เลย แต่ถ้าเป็นรถยนต์ ต้องจอดแล้วก็เดินเข้ามานะครับ อันนี้ เป็นศาลา ริมน้ำ เกือบจะถึงแล้ว ทางเข้าของเรา โอเค ให้ดูกันชัดๆศาลาริมน้ำ น่านั่งใช่ไหมครับ นั่งสักครึ่งวันเลย พอดีผมก็ มาทำธุระ ในแถวนี้ แล้วก็เห็นป้าย ทางหลวง เขียนว่าบ่อน้ำพุร้อนก็เลยมา โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน แต่ก็คุ้มค่ามากที่ตัดสินใจมา แต่ก็ ดูเหมือนไม่มีคน ถ้ายังไงก็ มา กันเป็นหมู่คณะ มาย่าง ปิ้ง ทำกับข้าวกินกันสักครึ่งวัน เหมาะสมเลยครับ นั่นคือรถที่ผมจอดอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีจุดแวะ สวย ชมวิวอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไป ใกล้ๆ ก่อนกลับ ตรงนี้ก็ทำเป็นทางลาดถนนให้เดินนะครับ นี่ แล้วก็มีสะพาน ข้ามริมน้ำเพื่อชมวิว นู่นคือศาลาเมื่อสักครู่ นี่จุดชมวิวข้างหน้าอีกนิดนึง เป็นน้ำตก ตรงนี้ก็ เป็นน้ำตกลำธาร เล็กๆน่ารักดี ไม่ต้อง ไม่ต้องปีนขึ้นไปน้ำตกหลายๆชั้นผมว่ามันก็ มันก็ดีนะครับบางทีเราไปน้ำตกแล้วก็มันมีอีกหลายชั้นก็ต้องขึ้นไปอีกแล้วก็มีอีกหลายชั้นอีกคือ ขึ้นไปสูงมากบางทีก็อันตรายเหมือนกันอันนี้เด็กๆน่าจะชอบเพราะว่า เดินเล่นเป็นวงกลมแล้วก็ถึงละ มีเปลด้วย โอเค ข้างหน้าก็ เป็นลำธาร มาแล้วนะครับ ว้าวตรงนี้ก็น่าจะแช่เท้าได้ มาแช่เท้าแล้วกันเมื่อกี้แช่น้ำร้อนคราวนี้แช่น้ำเย็น โอ้ยสบาย โอเคมีขยะเล็กน้อยนักท่องเที่ยว น่าจะลืมเก็บกลับ เขาไม่ได้ทิ้งนะเขาลืม โอเค นี่เราเดิน อ้อมมาจากทางเข้า ที่จริงทางเข้า คือทางก่อนที่จะเดินเข้ามาตรง ลำธารเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวผมพา ย้อนกลับไปทางเข้าแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เราเดินอ้อมมันก็เลยไม่เห็นป้ายทางเข้า นี่ครับใกล้ถนนเห็นไหมรถวิ่งเลย โอเคนี่แหละป้ายทางเข้า เมื่อกี้เราเดินแยกเข้าไป ที่น้ำตกซะก่อน นี่ก็ป้ายทางเข้านะครับแต่ว่า <laughs> รู้สึกว่าจะต้อง ชะโงกนิดนึงผมใช้ Google Map ถึงจะมาเจอแต่ถ้าเกิดว่า มาเองโดยไม่มี Google Map นี่ก็คงจะหลงเหมือนกัน เพราะว่าป้ายป้ายมันอยู่ข้างล่างจากถนน ก็เดินเข้าไปเลยไปน้ำตก ไปน้ำพุร้อน ลงได้สองทาง ลงทางนี้ก็ได้ ลงทางนู้นก็ได้เพราะว่ามันเป็นถนน ถนนหลวงอยู่ข้างบน โอเคครับ ก็ จบการ แนะนำแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาบ้านเรา นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ